อ๋อผมถ่ายไปทำ YouTube ครับมาครับ ขอบคุณครับทำ YouTube ครับมา ก็อาจจะเปลี่ยนแนวบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากเห็นที่ที่เคยอยู่ครับย่านสำเหร่ครับ สมัยก่อนที่นี่จะคึกคักนะครับทั้งกลางวันกลางคืนครับ รถเมล์ในตำนานครับสาย 82เดี๋ยวพาเดินไปดูครับ นี่แหละมั้งครับที่เขาเรียกว่าสำเหร่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าคลองสำเหร่นะครับ ซ้ายมือนี่เป็นตลาดนะครับ เขาคงจะเก็บของกันหมดแล้วปุ้ยคงไม่ได้เข้าไปนะครับตลาดสำเหร่ครับ วัดสุทธารามครับซอยตากสิน 19ครับเข้าไป มันสามารถขยับได้เลื่อนได้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่สำเหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตย่านสำเหร่นะครับว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนบ้างแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้ปุ้ยจะเริ่มเดินจากซอยตากสิน 14 นะครับหน้าปั๊มเชลตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศล่าสุดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินส่วนต่อขยายจากเตาปูนนะครับมาราชบูรณะสุขสวัสดิ์พระประแดงนะครับเพื่อนๆก็ใครเคยอยู่แถวนี้ หรือว่าเคยทำงานย่านนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกับปุ้ยได้นะครับ ไปเราไปดูกันเลยครับเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ตามปุ้ยมาเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงนะครับวันนี้เป็นวันที่ 27 พฤษภาคมครับ ย่านนี้ก็จะเป็นถิ่นเก่าของปุ้ยนะครับปุ้ยเคยมาขับวินกับพวกพี่ๆเขาที่นี่ครับ ตรงนี้เป็นปากซอยตากสิน 14 นะครับ ตากสิน 14 ครับใครเคยอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์มาทักทายปุ้ยได้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับเขากำลังทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ส่วนต่อขยายจาก เตาปูนครับมา สุขสวัสดิ์พระประแดงตากสินนะครับ ก็คิดว่าคงอีกหลายปีนะครับกว่าจะเสร็จครับ เดี๋ยวปุ้ยพาเดินไปสำเหร่นะครับเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันครับ ส่วนคำว่าสำเหร่นี่ปุ้ยก็ไม่รู้ว่า แปลว่าอะไรนะครับเพื่อนๆถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาบอกปุ้ยได้นะครับ แต่ที่แน่ปุ้ยเห็นคลองสำเหร่อยู่นะครับ อ่ะ ตามมาเลยครับ น่าจะเป็นที่มาของคำว่าสำเหร่นะครับมีคลองอยู่ตรงตลาดสำเหร่ครับ แต่ตอนนี้ตลาดก็น่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าค่ำแล้วครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสำเหร่ครับ ไปดาวคะนองไปบางปะกอกบางปะแก้วนะครับสุขสวัสดิ์ครับไปพระประแดงครับเพื่อนๆ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะไปวงเวียนใหญ่นะครับ ไปอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ตรงนี้เขากำลังทำรถไฟฟ้ากันอยู่ครับไม่รู้กี่ปีจะเสร็จนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆครับเดี๋ยวปุ้ยพาเดินไปดูครับ ตรงนี้เป็นซอยตากสิน13ครับ ก็ใครเคยทำงานหรือว่าเคยอยู่แถวนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกับปุ้ยได้นะครับ ก็มาถ่ายให้พี่ FC ดูนะครับว่าปัจจุบันนี้กับอดีตเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับย่านสำเหร่นะครับ เขากำลังทำรถไฟฟ้ากันอยู่ครับ ไม่รู้กี่ปีจะเสร็จนะครับน่าจะถึง10 ปีได้มั้งครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสถานีสำเหร่ครับ ข้างหน้าเราก็เป็นไปรษณีย์สำเหร่ครับ ใครเคยใช้บริการที่นี่บ้างครับไปรษณีย์สำเหร่ครับ ที่นี่ก็บริการดีนะครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าช่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงพยาบาลมาเปิดใหม่ครับเพิ่งสร้างครับแต่ยังไม่เสร็จครับ สมิติเวชธนบุรีครับ ก็จะมีเครื่องจักรสำหรับขุดเจาะรถไฟฟ้าใต้ดินครับ สมิติเวชธนบุรีก็จะมีสตาร์บัคกับ S&P ครับ สมัยก่อนก็เรียกว่าโรงพยาบาลกรุงธนนะครับ ใครเคยใช้บริการบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับปุ้ยได้นะครับใครเคยอยู่แถวนี้ครับ ตรงนี้เป็นทางข้ามครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับยิ่งหน่อยรถไฟฟ้าสร้างเสร็จก็น่าจะการจราจรน่าจะดีขึ้นครับตรงนี้เป็นซอยตากสิน17ครับ ก็จะมีร้านกับข้าวร้านขนมหวานเยอะแยะเลยครับแถวนี้ครับ เช้าๆก็จะมีตลาดนะครับซอยตากสิน19ครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ก็จะมีเครื่องจักรที่เขาขุดรถไฟฟ้ากันนะครับ ไม่รู้กี่ปีจะเสร็จครับ ข้างหน้าก็เป็นกสิกรไทยสำเหร่ครับเดี๋ยวปุ้ยพาเดินไปเรื่อยๆนะครับจะพาชมครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ ก็อาจจะเปลี่ยนแนวบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากเห็นที่ที่เคยอยู่ครับย่านสำเหร่ครับ สมัยก่อนที่นี่จะคึกคักนะครับทั้งกลางวันกลางคืนครับ รถเมล์ในตำนานครับสาย82ครับ อันนี้เป็นเครื่องจักร ขุดรถไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ฮะ จ๋า อ๋อผมถ่ายไปทำ YouTube ครับมาครับขอบคุณครับทำ YouTube ครับมาครับ ก็ดูกันไปครับเพื่อนๆคนที่นี่น่ารักครับ อันนี้เป็นเครื่องจักรครับขนาดใหญ่เลยครับ เอาไว้ขุดดินนะครับ เป็นเครื่องสำหรับตักดินนะครับอย่างใหญ่ครับ แล้วตรงนี้เราต้องอ้อมไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อมีทางลัด ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสำเหร่นะครับจุดนี้ครับเพื่อน ถ้าเราตรงไปก็เป็นซอยตากสิน19ครับข้างในจะมีตลาดนะครับเป็นตลาดตอนเช้าครับเพื่อนๆของขายก็เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวปุ้ยพาเดินเข้าไปดูครับซอยตากสิน19ซอยวัดสุทธารามครับ เป็นตลาดตอนเย็นนะครับ ก็มีของขายเยอะอยู่นะครับตอนเย็นครับตอนเช้าๆจะเยอะกว่านี้อีกครับ ของขายก็เยอะอยู่นะครับที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปซอยตากสิน21ครับ นี่ถ้าตรงไปก็ไปวัดราชวรินทร์สำเหร่ครับเดี๋ยวเราออกมาทางนี้ครับ มีทุเรียนด้วย ลาดนา เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับตรงนี้เขาเรียกว่าซอยตากสิน21นะครับซอยวัดราชวรินทร์ ซอยตากสิน21ครับจุดนี้ครับซอยวัดราชวรินทร์ เดี๋ยวเราข้ามก่อนรถเยอะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เอาเครื่องจักร ตรงนี้เรียกคลองสำเหร่ครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับ นี่แหละมั้งครับที่เขาเรียกว่าสำเหร่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าคลองสำเหร่นะครับ ของก็น่าจะตื้นหมดแล้วครับเขาขุดดินขุดทรายออกมาครับ เป็นเครื่องจักรขุดดินครับ ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีนะครับจะเสร็จรถไฟฟ้าสายนี้ไปถึงนู่นครับพระประแดงครับจากเตาปูนนะครับก็ ข้างในครับก็จะเป็นหลุมๆนะครับเขากำลังขุดกันอยู่ครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ตรงไปก็จะไปโรงพยาบาลทหารเรือครับ อยู่ขวามือนะครับ เขาก็จะมีเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับกำลังขุดอยู่ครับ ปุ้ยจะเดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมครับ สมัยก่อนย่านนี้คึกคักนะครับ ก็มีขายของมีอะไรตามฟุตบาททั้งคืนเลยครับย่านนี้ครับจะไม่เหงา แต่ปัจจุบันนี้ก็เงียบเหงาซบเซาไปตามกาลเวลานะครับ ตรงนี้ก็จะเละเทะนะครับเดินก็ต้องระวังครับ ก็ต้องอดทนรอนะครับไม่รู้กี่ปีจะเสร็จครับ ดูดิ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับโรงพยาบาลทหารเรือครับข้างหน้านี่ครับ ธรรมดาตรงนี้จะมีสะพานลอยข้ามนะครับแต่ตอนนี้เขายกออกหมดแล้วครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าหรือโรงพยาบาลทหารเรือครับ ดูเหล็กนะครับมีแต่เส้นใหญ่ๆครับ ก็เดี๋ยวเราไปข้ามถนนกับพี่ๆเขานะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ซอยตากสิน23ครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนกับเขา วิ่งวิ่งวิ่ง อ๋อก็เข้ามาในโรงพยาบาลครับ เขาก็จะมีคนมาวิ่งรอบๆโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับบางคนเรียกว่าโรงพยาบาลทหารเรือนะครับ ก็ส่วนมากคนแถวนี้เขาก็มาวิ่งกันที่นี่แหละครับ สถานที่กว้างขวางดีครับเพื่อนๆ ก็วันพฤหัสก็จะมีตลาดนัดนะครับในโรงพยาบาลเนี่ยครับช่วงเช้าครับ ตรงนี้เป็นซอยตากสิน 22 ครับ ซอยตากสิน 22 ครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมครับ ก็ปุ้ยอาจจะเดินเร็วหน่อยนะครับเพราะบ้านอยู่ไกลครับเดี๋ยวต้องกลับไปที่สามพรานอีกครับ ตรงนี้เป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเพื่อนๆ ใครเคยอยู่แถวนี้หรือเคยทำงานย่านนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ตรงนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเยอะเลยครับ ก็อนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินครับเส้นนี้ครับ แล้วก็จะไปโผล่ขึ้นตรงดาวคะนองนะครับก็จะเป็นรถไฟฟ้าแบบลอยฟ้านะครับเพื่อนๆไปถึงนู่นครับพระประแดงครับ แต่ตึกแถวนี้ส่วนมากก็ร้างไปเยอะนะครับก็มีการก่อสร้างนะครับ มันก็คงทำการค้าทำอะไรก็ลำบากเรื่องที่จอดรถนะครับ ก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ รถเมล์สาย 76 ครับมาจาก พระราม 2ครับตรงนี้ครับ เขากำลังขุดกันนะครับ เนี่ยเรียกคลองสำเหร่ครับน่าจะเรียกตามคลองนะครับสมัยก่อนเขาจึงเรียกว่าสำเหร่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองสำเหร่เดินไปก็จะไปถึงวัดกระจับพินิจครับ วัดราชวรินทร์ครับฝั่งตรงข้ามวัดสำเหร่ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีตลาดนะครับแต่ก็คงจะเก็บของกันหมดแล้วครับตอนเย็นครับ มีราดหน้ายอดผักตากสินเอ็มปลายครับ ซ้ายมือนี่เป็นตลาดนะครับ เขาคงจะเก็บของกันหมดแล้วปุ้ยคงไม่ได้เข้าไปนะครับตลาดสำเหร่ครับ วัดสุทธารามครับซอยตากสิน19ครับเข้าไป เป็นเครื่องจักรสำหรับขุดดินนะครับเพื่อนๆ เป็นเครื่องขุดดินเลยครับใหญ่ๆเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ5 ปี 10 ปีได้มั้งครับ เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่เลยครับใช้ขุดดินครับ ใช้สำหรับขุดอุโมงค์ครับตรงนี้เป็นสถานีครับ เนี่ยมันขยับได้ครับเลื่อนไปเลื่อนมาครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปไว้แล้วนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยครับ ใครเคยทำงานหรือเคยอยู่ย่านนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับปุ้ยได้นะครับเพื่อนๆเครื่องจักรใหญ่มากครับ มันสามารถขยับได้เลื่อนได้ครับ เมื่อก่อนสองข้างทางริมฟุตบาทแถวนี้ก็ของขายจะเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ขายกันแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นซอยตากสิน20เลยไปก็ตากสิน18นะครับ ตรงนี้ก็เป็นซอยตากสิน 18 ครับ สมิติเวชธนบุรีครับ ก็ ปุ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ